ที่เหลือกำไรแล้วผู้ชมกำไรหมายถึงเรื่องกำไรเลยอะกำไรของคลิปเลยนะมาอีกแล้วมันด้วยสวยงาม มา เข้าสู่เกมที่เคยเป็น เรียกว่า เกมที่เคยเป็นนับถือว่ามันเป็นพี่ใช้คำนี้เกมที่มันเราเคยชอบเราเคยรักมันคุณผู้ชมแต่ตอนนี้มันทรยศเรา เราต้องเรียกมันไอ้นะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอกดไปเลยครับ 5,000 โอ้เห็นแล้วก็รู้แล้วว่าแห้ง ไปแล้วผู้ชมตาแรก ขอมูลค่า300ไม่มาด้วย โอ้ย วายมา2ตัว โอ้แอสการ์ด ผมไม่ได้แอสการ์ดมานานมากๆแล้วอ่ะ แอสการ์ดเนี่ยไม่ได้มานานมากๆแล้ว ซื้อเกือบ 5,000 ได้ไป600 700อ่ะตาแรกแห้งๆไปคุณผู้ชม ผมว่าคนเรามันไม่แพ้ทุกวันหรอก หน่วงมากนะรู้สึกพี่ทอหน่วงมากเลย ไปอีก 5,000 โอ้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 ลายเดียวอีกแล้วอุ้ยแอสการ์ดว่ะ800ก็ได้ลุ้นนิดหน่อยคุณผู้ชม ถ้าค้อนมารัวๆยังมีโอกาสได้กำไร แต่พอพูดว่าไม่ได้แอสการ์ดมานานมันให้มาแต่มันให้มาลายเดียวเนี่ยทุเรศจริง โอ้แล้วไม่มีค้อนด้วยเจ๊งเลยครับอย่าไปรอ โอ้ไม่ต้องมาสักรอบแล้วล่ะแบบเนี้ย โอ้ดูมันทำ ทุเรศมาก 1,600เจ๊ง โอ้ยทอเอ้ยกำหมัดแล้วไปซัดหน้ามัน โคตรกากเลยว่ะ ซื้อมันเข้าไป กดข้ามแบบนี้ แต่ไปดิครับ แห้ง โอ้โห คือนอกจากจะเกลือแล้วนะผู้ชมค้อนก็ไม่มาด้วยนะ เอาทุกทาง ไหนก็เจ๊งผู้ชมได้แตร มาทั้ง3อันเลยนะ นะ เจ๊งมากเจ๊งน้อยเท่านั้นเองเวลา ได้แตรนี่คือ ค้อนมารัวก็ เจ๊งน้อยคุณผู้ชม ค้อนมาน้อยก็เจ๊งมาก ไม่จบผมซื้อเท่าเดิมเลยแหละเอาจำนวนรอบเข้าสู้กดข้ามไปสักทีนึงสวยแล้วลายแบบนี้ไม่เอาแตรได้อยู่ได้อยู่ 1,200 กับดาบคุณผู้ชม มา ค้อนขอแบบเมื่อกี้ ขอแบบเมื่อกี้ เราต้องการค้อนอย่างน้อย3อันตอนนี้นะ แอสการ์ดโอเคมาแล้ว1 2,400ไป ค้อน โอ้โหไม่มาว่ะ เฮ้ยถามจริง โอ้โหเจ๊งอีกแล้ว เจ๊งอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้มาแล้วเว้ยเบิ้ลเบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เห็นกำไรไม่เบิ้ลไม่เห็นกำไร 4,800เท่าทุน ไอ้ทอ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย กดข้ามสวยสวย แต่ ค้อนต้องมา4อันเพื่อไม่ขาดทุน ถ้าค้อนเบิ้ลมาสักมาละ2เบิ้ลคุณผู้ชมนี่เป็น2ตีนี่เป็น3อันอู้ได้ครบละ4อันโอเคไม่ขาดทุนละ การันตีไม่ขาดทุนแต่จะมีกำไรไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มาอีกแล้วค้อนอุ้ยเบิ้ลอีกแล้วกำไรแล้วแบบเนี้ย ทุนเรา 20,000 เดี๋ยวคุณผู้ชม ยังห่างไกลวะยังห่างไกลกับคำว่าได้กำไร อ่ะว้าวไป ค้อนมาอีกแล้ว ก็พอฟื้นนะพอฟื้นอยู่ หมดคุณผู้ชม รอบนี้ได้กำไร กลับมามี 16,000โอ้โห ทุนเรา 20,000 ซื้อต่อเนื่องคุณผู้ชม ลายการจ่ายแบบนี้ปรากฏว่า S การ S การ S การ S โอ้โหแตกแล้ว 1,920 ว่ะลายการจ่ายมันสวยมากคุณผู้ชม ลายการจ่ายสวยมากนะ เสียดายนะเมื่อกี้ถ้าเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แต่ผมจะได้เงินเยอะมากอะ แต่ก็ต้องดูคุณผู้ชมได้เยอะหรือเปล่าต้องลุ้นเด้อว่าค้อนมันจะมาไหม ได้แพงแต่ว่าค้อนไม่มาก็เท่านั้นนะ ไม่มาสักตัว ยังอีกนะรอบสุดท้าย โอ้ค้อนตัวเดียว เจ๊ง 3,800 เพื่ออะไร 1,920ยังหากำไรไม่ได้ ต่อเนื่อง แอสการ์ด โอ้ยเริ่มแล้วเว้ยมันเริ่มแล้วเว้ย ยับอีกแล้ว เฮ้ย แต่ไม่เคยต้องการเลยเนี่ยตอนนี้ต้องการละไม่มาอีเวนเอ้ย แห้ง ผมอยากได้แอสการ์ดสักดอกหนึ่งว่ะแอสการ์ดแบบรายการจ่ายสวยๆอ่ะไม่เคยได้เลยว่ะ ตั้งแต่ได้ไปรอบนั้นไม่เคยได้คือ ตั้งแต่ที่ผมแตกเทพทอมาหนักๆเนี่ยหลังจากนั้นไม่เคยได้อะไรดีๆจากมันเลยนะที่เราแตกต่อเนื่องช่วงนั้นอ่ะ กดข้ามไปสักทีนึงรายการจ่ายแบบนี้โอ้ไวกิ้งก็ไม่ช่วยคุณผู้ชม อยู่ที่ค้อนละ ต้องค้อนรัวแล้วก็เบิ้ลถึงจะรอด โอ้ไม่มาสักอันแต่ว่าแต่เบิ้ลเลย1,100 1,500ละ เบิ้ลมาขาดทุนไม่เยอะ คือมันขาดทุนแน่ๆนะผู้ชมแค่ว่าขาดทุนเยอะขาดทุนน้อยเท่านั้นเอง เอ๊ะโดนไป1,000 กว่า เกือบ 2,000 โดนไปเกือบ 2,000 ที่เราจำนวนรอบเข้าสู้แล้วนะผู้ชม เราพยายามแล้วจริงๆว่ะ ไอ้ขาดไปดิ ทรงเดิมคุณผู้ชม600เอาค้อนเพื่อเท่าทุนค้อนเพื่อเท่าทุนเท่านั้น ว่าวไปหนึ่ง สวยงามเบิ้ลไปเบิ้ล600 1,200ละโอเค1,800เป็น 2,400ก็น่าจะขาดทุนอีก 2,000 กว่านะ โอเคมาอีก 1,200 3,600 เจ๊งอีกแล้วอีก1,000 กว่าคุณผู้ชม ทำไมพี่ทอมันเป็นแบบนี้วะ พักหลังมานี่ทำตัวแบบนี้ตลอดเลยนะ เอ้ย1 3สวย ไม่เอาแต่อะไรก็ได้ไม่เอาแต่เป็นโล่ก็ยังดี900โอ้จริงๆถ้าได้ไวกิ้งหรือแอสการ์ดนี่บันเทิงเลยอะ900ก็ต้องมาลุ้นต่อคุณผู้ชมสวยแล้วมาแล้วหนึ่งเบิ้ล ไม่เบิ้ลได้ไปก่อน 1,800 ตามอีก 3,000 ตามอีก 3,000 เบิ้ล1,800สวย 3,600แล้ว ตามอีก1,000เดียวคุณผู้ชม คอนต้องมาอย่างน้อย1อัน มาไม่มา รอบสุดท้ายยังอ๋อยังเหลืออีกรอบหนึ่งสวย ไม่เบิ้ล ตีไปเท่าทุนคุณผู้ชมขาดทุน200ก็ยกให้มันไปหรือว่าเท่าทุนไปเอ้ยกำไรว่ะ1,800ดอกสุดท้าย เอ้ย 6,300สวยๆมาอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน โอ้ งงหัวไม่ขึ้นว่ะตอนนี้เราขาดทุนยาวๆเลย รายการจ่ายสวยๆซื้อหลายรอบแล้ว1 2 2สวยสวยมากสวยมากสวยมากไม่เอาแต่ อีกแล้วครับท่าน 1,920 มันสวยอย่างนี้ทำไมต้องเป็นแต่วะเนี่ย เฮ้ย8วิธีการจ่ายคุณผู้ชม แต่ดันเป็นแตรนะแล้วก็ค้อนไม่มาเหมือนเดิมไหมล่ะมาแล้ว1สวยหุยหุย 1,920 สวยพี่สวย ไม่เบิ้ลว่ะเฮ้ย 3,840 สวยๆมา เคกำไรแล้วล่ะอย่างเงี้ยค้อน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 ไม่มา ค้อนยังไงยังไง ยังไม่มีไอเวนเอากันอย่างนี้ใช่ไหมมาจนได้ เบิ้ลไม่เบิ้ลคุณผู้ชม ทำไมเราต้องเหนื่อยกับพี่ทอขนาดนี้วะเนี่ย 7,700 แห้งแห้งแห้งอีกแล้วฮะ กำไรมาประมาณ เกือบ 3,000 คุณผู้ชม โหเราสู้กันแบบนานมาก แอสการ์ดก็ยังไม่มาสวยละได้อยู่แอสการ์ดสวยๆไป โอ้โหเป็นโล่ว่ะก็ยังได้นะคุณผู้ชม 1,200 ตามอีก3ค้อนตามอีก3ค้อน มาละ1โอเคอีก2ตามอีก2ค้อนเพื่อไม่ขาดทุนนะ มาละ2โอเค อีก1อัน อีก1อันที่เหลือกำไร ไม่มาว่ะเฮ้ย ไม่มีแล้วก็รอบสุดท้าย เบิ้ลด้วยโอเค กำไรนิดหน่อย กำไรมาประมาณ 1,200 1,300 เอ้ย เริ่มดีขึ้นนะพี่ทอ กดซื้อต่อเนื่องราคาเท่าเดิมเพิ่มเติมคือยังไงสิเพิ่มเติมคือเจ๊งแล้วฮะ เพิ่มเติมคือเจ๊งแล้วฮะรอบนี้ โอ้พระสงฆ์ โอ้พระสงฆ์ อยากออินแล้ววะ อันนี้น่าจะยับอยู่นะ อ่ะ600ตามอีก 4,000 ไป600เป็น1,200โอ้โหโดนไป 3,500 3,600 เจ็บๆเลย เจ็บๆเลย อย่าไปอออินคุณผู้ชมเราซื้อเท่าเดิมมาก่อนกัดฟันไว้กัดฟันไว้ ได้อยู่นะถ้าเป็นแอสการ์ด เอ้ยไวกิ้งโอเคไม่แย่ 1,000 มา 4ค้อน 4ค้อนมาแล้ว2เบิ้ลด้วยเป็น3คุณผู้ชม ไม่เบิ้ลโอเคได้มา3ละ ขาดอีก1ขาดอีก1เพื่อไม่ขาดทุน มาแล้วโอเคที่เหลือกำไรละ ขอแบบค้อนแบบ 3-4 อันมันได้ไหมแบบพึบพึบพึบลงมาเนี่ยโอ้โหขอ 3-4 อันไม่มีสักอัน โอ้ไวกิ้ง เอ๊ะก็ไม่ขาดทุนนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ได้กำไรมากมาย อยากจะยัดออินจริงๆ วนเวียนอยู่ตรงนี้ไม่ไปแดนบวกสักที1 2 1 1 1แอสการ์ด เจ๊ง แต่นรกมาจนได้ แอสการ์ดไปไหนวะ โอ้โหเบิ้ลโอเค960ตามเยอะเลยคุณผู้ชม ไป960ตามอีก 2,000 น่ะ เบิ้ล โหไม่เบิ้ลจะได้ขาดทุนน้อยๆหน่อย โดนไปประมาณ 1,600 1,700 อีกตานี้เรา วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนสักที ซื้อเท่าเดิมคุณผู้ชม อ้าวเฮ้ยค้าง1 3สวย โอ้ยมาแล้วโว้ยแอสการ์ด 2,400 ป่าจนได้แอสการ์ด เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะค้อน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 จัดมา3อันเรียงกันมาเลย โอ้โหว่าวไป1ไม่ทำแบบนี้ดิ โอ้โหจ่ายแพงแล้วเป็นแบบนี้อ่ะมันเป็นแบบนี้อ่ะเบิ้ล เบิ้ลไปดิ4,800มา มา ขออีกขออีก ค้อนค้อน เวียงค้อนมาสวยเบิ้ลไม่เบิ้ลว่ะ 2,400 รอบสุดท้ายขอสักสองขอสักสอง ค้อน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 แม่งไม่มาโอ้โห อะไรกันวะแอสการ์ดอุตส่าห์มาคุณผู้ชม ซื้อเท่าเดิมไปอะเรายังขาดทุนเราหยุดไม่ได้อยู่แล้วล่ะ2 1 1 1 1โอ้ ตอนหายใจแล้วแบบนี้ ให้ตายเถอะโรบิน ให้ผมว่าถ้ากลับไปอยู่ในแดนบวกนิดหน่อยก็น่าจะหยุดแล้วล่ะอย่าไปหาเล่นแล้วคุณผู้ชม เหนื่อยใจ เบิ้ลมา ก็ยังดีขาดทุนไม่เยอะ โอเคคุณผู้ชมเข้าทุนไปรอบนี้ ผมว่ามันใกล้ละ มันไม่ใช่ใกล้ที่จะแตกนะใกล้ที่จะโดนหนักๆสักดอกเนี่ย <laughs> ความรู้สึกตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบถ้ากูยังฝืนต่อยังไม่หยุดเนี่ยกูน่าจะจบที่หมดตูดผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะ หมายละ1 2 1 1 1โอ้โหเหมือนเดิมเลยโอโจ้ด้วย เรามันสายเลือดนักรบอยู่แล้วไปให้สุด เราหยุดไม่ได้ คือตราบใดที่เรายังขาดทุนเนี่ยเราจะไม่ยอมคุณผู้ชม เราจะไม่จบด้วยการขาดทุนนะ เราจะต้องจบด้วยกำไรไม่ก็หมดตูดเท่านั้น เส้นทางลูกผู้ชายเอามาก่อนละ 1,800 เป็น 2,400 ละ โอเคโดนไป 2,400 ยังไม่เจ็บแบบนี้ยังไม่เจ็บ สวยๆมาดิเต็มแผงโอ้โห1 2ด้วยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แมวโอ้ไวกิ้งสวยพี่สวย 4,000 มาดิ อุ้ยได้ส่งเลิกแล้วได้ส่งเลิกแล้ว ขอแค่สัก4สัก3 4ค้อนเนี่ยเพ่นเลย มาแล้ว1สวยเบิ้ลไว้ไม่เบิ้ลมาก่อน 4,000 โอเค 8,000 เข้าไปละ ที่เหลือกำไรแล้วผู้ชมกำไรหมายถึงเรื่องกำไรเลยอะกำไรของคลิปเลยนะมาอีกแล้วเบิ้ลด้วยสวยงาม 8,000 มา ให้สุดมาแล้วมาให้สุด ขอแบบ3อันเรียงกันเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บว้าวเลยเฮ้ยโอ้โหไม่ขอละ3อันอันเดียวก็ได้พี่ครับขอสักอันหนึ่ง ขอสักอันได้โปรดอันนึงอันนึงพอให้กูเถอะโอ้โห ไม่ให้ อู้สวยมากสวยมาก 16,000กลับมาอยู่แดนบวกว่ะ กลับมาอยู่แดนบวกที่ 6,500ไม่หยุดไปดีกว่าไปดีกว่าพี่ทออุตส่าห์ให้กำไรมา 6,500 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคถอยดีกว่าคุณผู้ชมเก็บกำไร 6,500 นะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ